ควีวิน เคเลเฮอร์เตรียมอำลาลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ ควิมิน เคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูตัวเลือกอันดับสองของลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะออกจากสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ เคเลเฮอร์กระตือรือร้นที่จะเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกอันดับหนึ่งให้กับทีมอื่น หลังจากมีโอกาสจำกัดที่แอนฟิลด์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักเตะทีมชาติไอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้รู้ดีว่า เขาจะไม่สามารถเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกของสโมสร ได้ตราบใดที่อลิสันเบเกอร์ยังคงอยู่ที่สโมสร ในเมอร์ซีไซด์ หงส์แดงประเมินมูลค่าผู้รักษาประตูรายนี้ไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ล้าน สัญญาปัจจุบันของเขายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังประเมินเจมส์ แทรฟฟอร์ด ของเบอร์ลี่เพื่อมาแทนที่เป้าหมายของพวกเขา เคเลเฮอร์มีความสุขกับฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขาที่ลิเวอร์พูล หลังจากลงสนามไปแล้ว ยี่สิบหก นัดในทุกรายการ เขาเก็บคลีนชีทได้ ห้า นัดในขณะที่เขาลงเล่นทุกนาทีให้กับหงส์แดงในการคว้าแชมป์คาราบาวคัพในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากเจอเก้นคล็อปขัดขวางการย้ายของเคเลเฮอร์ไปวูฟเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยรวมแล้วเขาได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว สี่สิบเจ็ด นัดนับตั้งแต่เข้าร่วมสโมสร เมื่ออายุ สิบหก ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเด็นสำคัญ เคเลเฮอร์ต้องการเล่นฟุตบอลกับทีมชุดใหญ่มากขึ้น และกำลังมองหาที่จะออกจากลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวเขาอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ เจมส์ แทรฟฟอร์ดของเบอร์ลี่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการพิจารณาให้เข้ามาแทนที่ เคเลเฮอร์มีฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขากับลิเวอร์พูลในปีนี้ โดยเก็บได้ ห้า คลีนชีทจากการลงเล่น ยี่สิบหก นัด ข้อมูลเพิ่มเติม เคเลเฮอร์อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า โดยเติบโตผ่านอะคาเดมี่ของสโมสร เขาลงเล่นให้หงส์แดงไปแล้ว สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ เขาคว้าแชมป์คาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสอง